สายโหดเขาต้องเล่นกันแบบนี้ นี่จ้า อะไร สายโหด vs สายหวาน
อืมอรุณสวัสดิ์ สดชื่นจังเลย
โอ้ย เฮ้ยอรุณสวัสดิ์ไม่สดชื่นเลย
ทำไมล่ะ
ก็เป็นเพราะเธอดิเมื่อคืนน่ะเธอนอนภาษาอะไรทิบฉันปัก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 อย่างเงี้ยโอ้ยทนไม่ไหวจริงๆหลังจะหักอยู่แล้วอะ
อ๋อ ก็เมื่อวานน่ะฉันฝันว่าฉันน่ะได้ไปถีบจักรยานท่ามกลางดอกไม้เต็มไปหมดเลย
มีหน้าล่ะถีบฉันยังกับจักรยานว้ายว้ายตุ๊กตาอี สีชมพู อีเธอบอกแล้วไงว่าอย่าเอาเลยมาเขตฉันนะที่เวลาเธอยังเอาเขตฉันเลยนี่เธอผลักตกไปเลยฉันจะใช้อะไรหนุนนี่เธอเห็นไหมมันเลยมาเขตฉันเอาออกไปเลยอีสีชมพู
ก็ฉันน่ะเป็นสายหวานนี่
ก็ฉันน่ะเป็นสายโหด
สายหวาน
สายโหด
สายหวาน
สายโหด
สายหวาน
สายโหด
อืมอันไหนดีนะ อันนี้น่ารักมากเลยยูนิคอร์น ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอันนี้โหเจ้าสาว
หืมนี่เอราแต่งตัวอะไรแต่งเป็นชาติแล้วเนี่ยเนี่ยแบบฉันเนี่ยแต่งง่ายๆสบายๆแค่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็แจ็คเก็ตหนังตัวเดียวจบแค่เนี้ย
โห แค่ฉันน่ะเป็นสายหวานนี่นา
โหยเบื่อพวกสายหวานมากเลยเธอมาเป็นสายโหดแบบฉันดีกว่า
สายหวานน่ะน่ารักกว่า
เฮ้ยสายโหดอะเท่กว่า
น่ารักกว่าสายหวานน่ะ
โอ้ย
อีกนิดนึง สวยยังนะ อืม ปัดปัดปัดตรงคางจมูกด้วย หู พระเจ้ยตัวไรนี่
อะไรของเธอก็ฉันเองไงทำไม
ก็ทำไมหน้าเธอมันดำปิดปีแบบนั้นน่ะ
อ้าวก็ฉันเป็นสายโหดนี่นี่แต่งแบบนี้เท่ๆตาดำๆปากสีเข้มๆแบบนี้มันจะเท่
น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนอย่างเธอเนี่ยคนหรือนกแก้วฮะแต่งหน้าชมพูมีที่ไหนคนอาจจะมีหน้าชมพูได้ที่ไหนวิ่งวับวิ่งวับจับเพชรอะไรของเธอก็ไม่รู้อ่ะ
แหมก็ฉันน่ะเป็นสายหวานนี่
โซฉันน่ะเป็นสายโหดสายโหดต้องกินของโหดๆเผ็ดๆนี่เลรสไก่วิงแซ่บ อืม
โห โหดจริงอ่ะ
อื มอ่ะใส่หวานกินไหม
เออไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบของเผ็ด อย่างฉันต้องกิน ไอติมหวานเย็นสีสวยๆนี่สวยหวานอย่างฉันเลย
ไม่เห็นจะน่ากินเลยตรงนี้ เผ็ดๆแบบนี้เหมาะกับฉัน อืม เย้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  เย้
เป็นอะไรเป็นอะไรไปรีบโทรเรียกโรงพยาบาลไหม
ไม่อะไร
เป็นอะไรเธอแหละเป็นอะไร
ทำไมเน่ก็ฟังเพลงแบบโหดๆไงคนโหดๆต้องฟังแบบนี้เฮฟวี่เมทัลไงทำไมอ่ะ
เพลงอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยน่ารำคาญมากเลยเนี่ย
นี่น่ารำคาญตรงไหนและไหนแบบเพราะๆของเธอคือยังไง
นี่ ถ้าเกิดแบบพอนะเอามานี่เลย ดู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  ดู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  ดูดูดู เฮ้ยพิมทำไมเธอไม่มาฟังเพลงของฉันล่ะ
เพลงเพราะๆของเธออะไรก็ไม่รู้เพลงอะไรก็ไม่รู้แต่เด้อเด้อฟังแล้วฉันหลับไปเลยเนี่ยโอ๊ยมันต้องแบบนี้ต่างหาก
โอ้ยโมโม่น่ารักจังเลยตัวก็นุ่มๆขนก็สวยนะ มาเร็วมาเร็ว มาเล่นมาเล่นกับพี่นะ
อันนี้เธอหยุดเลยนี่ต้องเล่นแบบนี้โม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 นี่เธอรู้ไหมเล่นแบบนี้โมโมเขาเบื่อเลยนะโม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 
อะไรของเธอเนี่ย
โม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 มาพี่พิมคนเก่งคนเก่งมาเร็วมาเร็วเว้ย พี่พิมรักโมโมที่สุดเลย
อะไรเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวโมโม่เขาเจ็บนะเจ็บไหมเจ็บตรงไหนไหม
เขาไม่เจ็บหรอก
ขาเป็นอะไรหรือเปล่าพี่พิมพ์อะเขารุนแรง
รุนแรงที่ไหนนี่เธอมันต้องเล่นแบบนี้โมโม่จะได้ไม่เบื่อไงโมโม่พี่รักหนูที่สุด รักที่สุดรักที่สุดรักที่สุด
อะไร
เห็นไหม
นะโมโม่โอเคนั่งนะคนเก่งนั่งนะนั่งนั่ง
นี่เธอสั่งแบบนั้นมันจะไปได้อะไรล่ะมันต้องสั่งแบบนี้บอสดูนะครูฝึกบอกมานั่งนั่งนั่งสินั่ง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 เฮ้ยนั่ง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 เห็นไหม เก่งมากเก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งที่สุด
ดูนะฉันก็ทำได้
อ่ะไหนไหน
นั่งนะโมโมคนเก่ง
เห็นไหม ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันไม่เป็นคำสั่งก็แบบนั่งนั่งนั่งดินั่งนั่งบอกนั่ง
คนเก่ง เธอพูดแบบนั้นเดี๋ยวโมโม่เขาก็ตกใจ
เก่ ง
โหยเธอสายโหดเกินไปแล้วนะ
ส่วนเธอก็สายหวานเกินไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง โมน็อตนั่ง นั่งนั่งนั่ง หยุดเดี๋ยวนี้นะเธอเล่นเพลงอะไรของเธอเนี่ยฟังเร็วจะหลับมันไม่ได้มันต้องแบบนี้ลุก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 หยับหยับหยับไปเลยนี่ต้องแบบนี้ โอ๊ย ก็เพลงเดียวค่ะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดเลยโอ้ยเธอเล่นอะไรของเธอเนี่ยเนี่ยเธอเล่นแบบเนี้ยหูจะแตก
เอานี่มันต้องเล่นแบบนี้
อะไรอะ
โอ้ โอ้หยุดเลยฟังแล้วฉันสลบไปเลยเนี่ยมันไม่เป็นเพลงไม่รู้เรื่องมันต้องแบบนี้หลบหลบ
อืมสายหวานออกกำลังกายอืม
นี่เล่นอะไรของเธอไม่ได้เรื่องถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เบอร์เลยสิสายโหดเขาต้องเล่นกันแบบนี้นี่ย อะไร
เธอเล่นแบบนี้หูละหูก็พังหมดสิ
มันต้องได้เบอร์แบบนี้ยา ยา
เล่นอะไรของเธอเนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้เบาๆสบาย
เบาๆสบายสบายแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายคำว่าออกกำลังกายคือต้องทำให้มันเหนื่อย
ๆแบบฉันน่ะก็เหนื่อยได้แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไง
เหนื่อยฉันเหนื่อยพอแล้ว
อืม
หยุดนี่เธอวาดอะไรของเธอเนี่ย
ก็นี่ไงตุ๊กตาน่ารักน่ารักของฉันไง
ไม่ได้หยุดเดี๋ยวนี้วาดแบบนี้มันได้ที่ไหน นี่มันไม่ได้เธอจำไว้ด้วยนะนี่มันอะไรมันต้องมีแว่นกันแดดแบบนี้ <laughs> โอ๊ยสีก็ไม่ได้เลือกเอาอันใหม่เนี่ยมันต้องแบบนี่นี่แว่นกันแดดยังใสเกินไปยังก็แว่นอย่างนี้มันต้องเป็นแว่นกันแดดอย่างนี้สีดำๆเนี่ยก็ต้องเป็นผมยิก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 เขา <laughs> Devil devil รูปมันต้องแบบนี้สายโหด
อ๋อเนี่ยดูสิจากตุ๊กตาน่ารักน่ารักกลายเป็นผีตาโขนเลย
ผีตาโขนที่ไหนมันคือชาวร็อกตั้งหากแล้วนี่สายโหดเขาชอบรูปแบบนี้กัน
อะ เล่นเกมกันดีกว่า ไหนดูสิ โอ้ยแมงมุม ไหนดูซิว่ามีไหม ไม่มีโอ้น้องแม ไหนดูซิโอ้ของเราไม่มี น้องเต่า น่ารักจังเลยโอ้เรามีเต่า
หัวใจ เกหิมะหัวใจสนุกบไฟฉายยิงหยางแมว นก ลิปสติกเพชรมาร์ ว้าว ฉันจะด่าแล้ว นี่ ทำคนชวนเล่นทำไมเธอถึงไม่เล่นเลยแล้ว
ก็ฉันเพิ่งเจอเต่าน้อยตัวเดียวเองอ่ะ
โอ้ยเล่นแบบนั้นมันจะได้อะไรเราโอ้ยมันต้องสายโหดแบบนี้มันถึงจะได้สายหวานอย่างเธอไม่ไหวแล้ว
เออโอ้ยเล่นกับเธอไม่ได้แล้วไม่สนุกเลยอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยสายหวานมันยังไม่สะใจเล่นคนเดียวก็ได้ เต่าน้อยพวงกุญแจ มายิงยางลิปสติกต้นไม้พวงกุญแจ